สวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกับน้องฝนอีกแล้วนะคะ ในช่อง Lifestyle By สาววารินจ้ามาค่ะ พี่น้องวันนี้น้องฝนสิพามากินข้าวแลงกับ ซุปหน่อไม้เด้อจ้าซุปหน่อไม้กับทอดไก่เบิ่งวันนี้ผักก็หลายหลายมีผักแพรวพร้อมเด้อจ้าซุปหน่อไม้กินกับผักแพรวนี่แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง พี่น้องเบิ่งซุปหน่อไม้ เว้าหลายน้ำลายแตกมาจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันน้ำสุบูสุคนกับน้องฝนเด้อมาพี่น้องเอ้ย มามามากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ อย่างใดเฮาคิดอยากก็สิแซ่บเนาะจ้าที่สิเฮ็ดกินแล้ว พี่น้องเอ้ยที่สิสุกแล้ว อืม แซ่บเด้อพี่น้อง ผักแพรวพี่น้อง อืมอันไหนเฮาคิด เฮาคิดอยากเฮ็ดกินเนี่ย แซ่บเนาะพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตกินคำใหญ่ๆเด้อพี่น้องเนาะ ผักแพรว อืม เข้ากันดีพี่น้องเอ้ยกับผักแพรว แซ่บแซ่บ ผักสะระแหน่พี่น้อง กลิ่นของผักแพรวแม่จ้าหอมหอมเนาะพี่น้องเอ้ย อืม กินคำยังไงก็ยังแซ่บเนาะพี่น้อง กินคำหน่อยหลายบ่แซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย หอมขึ้นดังดีดีเนาะพี่น้อง ผักแพรว แซ่บแซ่บพี่น้อง พริก